ตุลาคมนี้เตรียมซื้อใช้สิทธิ์ผ่าน Delivery ได้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น Grab Gojek Robinhood Food Panda นะคะ ก็จากกระแสเรียกร้องเนาะที่ผ่านมาก็แล้วกันที่หลายคนสงสัยว่าเอาได้สิทธิ์คนละครึ่งแล้ว แต่ว่ามันไม่สามารถใช้บริการกับ Delivery ได้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันบอกว่ามันยังใช้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านตัวกลางก็คือทาง Delivery ทั้งหลายเนี่ยมันตามกฎเนี่ยมันต้องใช้แบบ face to face ก็คือคนซื้อแล้วก็คนขายโดยตรงเนาะแต่ว่าเนื่องจากมีกระแสเรียกร้องมาเยอะ แล้วประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่คนส่วนใหญ่อยู่บ้านคุณเราก็ใช้บริการ Delivery ทั้งนั้นน่ะใครจะต้องออกถ่อไปซื้อของกินที่ร้านนั่งกินที่ร้านก็ไม่ได้ถูกไหมคะคือในทางปฏิบัติไม่สะดวกเลย กระทรวงการคลังก็เลยมีการพิจารณา แล้วก็เชิญผู้ให้บริการ Delivery เจ้าต่างๆเนี่ยมาพูดคุย แต่ว่าในที่นี้เนี่ยยังไม่มีรู้สึกว่ายังไม่มี LINE MAN นะคะ ซึ่งก็พอคุยเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยอ่ะโอเคแล้วซึ่งได้ข้อสรุปว่าคนละครึ่งเฟส3จะใช้ได้ประมาณเดือนตุลาคมนี้ผ่านผู้ให้บริการ Delivery ไม่ว่าจะเป็น Grab Gojek Food Panda แล้วก็ Robinhood นะคะ กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ให้เข้ากับสถานการณ์ที่ประชาชนไม่สะดวกจะออกไปซื้อไปหาข้างนอกจริง เสี่ยงโควิดลดเชื้อด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าตุลาเนี้ยเดี๋ยวพอเราได้เงินรอบใหม่ใช่ไหมอีก 1,500 บาท เราก็เอามาใช้สิทธิ์ผ่านทาง Delivery ได้แล้วนะคะ เย้ โอก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ใช้ได้แล้วเหมือนกัน เพราะว่าโอก็ได้สิทธิ์ แต่บอกเลยว่ารอบนี้ยังแทบไม่ได้ใช้เลย เพราะไม่ได้ออกไปซื้อของที่ร้านข้าวจริงๆ ถูกไหมนะคะอ่ะก็คิดว่าเดี๋ยวพอมาแล้วเรียบร้อยก็น่าจะสะดวกมากขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ที่โอเอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่าจะบอกว่า สิทธิ์ยังเหลือเยอะมากนะคะ อันนี้คือข้อมูลวันนี้เลย ใครที่เข้าเกณฑ์อายุ 18 ปีขึ้นไปนะ แล้วคุณไม่ได้อยากจะใช้ช็อปดีมีคืนนะคะ สามารถเข้าไปลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งได้อยู่นะ เนี่ยเหลืออีกตั้ง1,500,000 กว่าสิทธิ์นะคะจาก 31 ล้านสิทธิ์ที่เขาเปิดนะคะ คุณไปลงทะเบียนกันได้อยู่เลยนะ เข้าเลยค่ะเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ค่ะ รอรับเงินรอบใหม่นะคะ ตุลาคมนี้จะมาอีก 1,500 แล้วเนาะอ่ะใครสนใจยังเข้าไปลงทะเบียนกันได้อยู่นะสำหรับคนละครึ่งเฟส3ค่ะ ใช้จ่ายได้ต่อวันเนี่ยสูงสุดรัฐจะช่วย 150 บาท